เฮ้ยฮ่า
อะไร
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 แมงมุม
ไอ้ไอ้ร้องร้อง
ตกใจเลย เขาก็อยู่กันเงียบๆ
<laughs> ตกใจเหมือนกัน
ไอ้ ร้องยังกดมือของหัวใจเลยเมื่อกี้
เออ เรามาขนาดนี้แล้วต่อไปเราต้องล่าแมงมุมแล้วดิ
<chuckles> เรายังตีผึ้งไม่แตกเลยนะ
เออ เฮ้ยผึ้งมันบินได้ แมงมุมมันบินได้ที่ไหน ระดับมันต่างกัน
<chuckles>
นี่ไงเบียร์แมงมุมเราเจอแล้ว
ไหน
นี่เลย อยู่กับเต่าทองเนี่ย บวกเปล่า
ไอ้เต่าทองนี่
ธนูพร้อม
มาดิ
ที่มัน โอ้สามคนเลย
<chuckles>
อะไรล่ะไอ้หนู อะไรล่ะไอ้หนู
อุ้ยอีพารีไปไหน
ผมแทงผมแทง ผมแทง
ผมทุบตูดมันเอง เย้ เมื่อเราสมานฉันท์เนี่ย
เออ ก็ไม่เท่าไหร่
<laughs> อีหน้าแมงมุมแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เมื่อกี้เครื่องเครื่องผมอะหน้าแมงมุมแม่งบั๊กเป็นหน้าคล้ายๆเนี่ยไอ้รถไฟ
<chuckles>
รถไฟ
ว่าแต่
เฮ้ยเฮ้ยมีตัว มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันพ่นพ่นใหญ่
บวกครับบวก บวกอุ้ย ตัวลอยเลย นี่โอ้ยใครตีกู
<laughs> ตีผิดตีผิด
อย่าตีกันเอง
เออ
อย่าตีกันเอง
เออ <chuckles>
อะไร
เอาแมงมุมก่อนเอาอีกแล้วฮะอย่าตีผิดอีกนะ
<chuckles>
ตีดิตีโอ้ย
โอ้ย
stamina หมดว่ะ
ในที่สุดแมงมุมน้
ตี ดิตี
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
ตี เอาดิ
เราเริ่มโหด
เราหมาหมู่
เริ่มเป็นเด็ก
เฮ้ยอีกตัวเนี่ย
เฮ้ยมีอีกแล้ว <laughs> เบียร์แม่งไล่หัวทุก
<chuckles>
ใส่แขนจัดเอาติดบั๊ก
เอ้ยตัวนี้ติดตัวนี้ติด ตัวนี้บั๊กตัวนี้บั๊กเศษ
บล็อกก็เสร็จเอ้ควงสวิงต้องหวดเออ
เศษ เออมาอีกแล้ว
ไหนไหน
อืมข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า
เยอะจังวะ
ตัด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 
ลังมันเหรอ
แพรรี่
โอ้
อืม
โยโยโยโดนพิษ
แทงให้อยู่แทงให้อยู่
คน
เออเอา
อ่ะเอา
<chuckles> เอาเอามาสเตอร์
โดนพิษ
มาสเตอร์เป็นไร
โดนพิษโดนพิษ
เอ้ยพอดีเลยพอ
เฮ้ยเราว่ามึงมึงขออีกรอบ
อ๋อตัวนี้นะ
ใช่
เราหมาหมู่ อ้าวหาย
อ้าว
เอาหายไปเลย
เฮ้ย
อ้าว
หาย
มีมีใครได้หัวลาว่าไหม
ไม่ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้อ่ะ
อ้าว <laughs>
เอ้า
เอา
เอาสับสูญไปแล้วเอาสับสูญ
เชี่ยหาย
ของใคร
เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
ไหนไหนไหน
ยิงโดนพึ่งยิงโดนพึ่งอยู่
ตัวไหนตัวไหน
นั่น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 
เออนี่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 
เอาไว้มันตอด
เนี่ยเห็นปะมันมีผง
ไม่ไม่โดน
เฮ้ยมด มดมายังไง
แต่
เฮ้ยมดช่วยตีอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
โอ้บทเราชุดพึ่ง
อุ้ยโคตรเท่
ถ้าใครเขาปาหอกเลย
ผมเองผมเอง ผมแลนเซอร์ครับ
อุ้ย
เฮ้ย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 ลุมลุมลุม
อุ้ยอุ้ย เอ้ย เฮ้ยมดมดอืมอืมอืม
เห็นสัตว์ไม่ได้เลยบวกทุกตัวเลย
ธรรมดาเอา
ฆ่า ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าโอเค
ไปพวกเรา
ของเต็มตัว
เราว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องไปโซนแก๊สพิษกัน
ไอ้พวกนั้นมันไม่ตีเราก่อนเหรอ
ดีนะ ตอนที่พี่มาอ้าวอยู่วันนี้ด้วยวะ
เอ้ยเฮีย
เห็นปะ ตี
บวกเหรอ
ผมเลย เอาคืนจากชำระแค้น
อืม ไอ้เหี้ยโอ้โหพับจอเสร็จ
ไปพึ่งมา
เฮ้ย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 
ใช่
พึ่งมา
อุ้ยเนี่ย
เนี่ยท่านี้แหละที่พี่โดนที่พี่โดนโดนตาย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เสียงใครครับ
ล่วงอีกแล้ว
เอา
นะ
ลืมกดบล็อกแฮะประมาทไปหน่อย จะตายยัง
แผลดิ
อย่าอย่างอ๋อจะตายแล้ว
ใช่พี่อาจจะตาย <laughs> สู้มันโมกสู้มัน
แพรรี่เพื่อนตัวเองได้ไหม
เออนะลองดิ
เออ เออ
โอเค
เฮ้ยได้
หก
เฮ้ยพึ่งพึ่ง
สองวิ
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยพึ่ง
อันนี้เขาหน้า
เอออย่านะ <laughs> เอาเลยเหรอ
เอ้ยพี่ตกพี่เอือก
<laughs>
แม่งเอ้ยกูดวงซวยเอือก
ตา <laughs> ตายแล้วพึ่งตายแล้วไม่นะพึ่งตายพอดีเลย
เฮ้ยวันนี้
สวัสดีทุกคน
<laughs>
กลับมาอะไร
เฮ้ยเร็วจังเลยเกมนี้มี teleport เลย
กระเป๋ากู อย่านะเว้ยอย่ามีช็อตเซอร์ไพรส์นะเว้ย โอ้โหทัศนวิสัยแย่มาก
มืออีกแล้วเหรอ
เป็นอะไร
โดนโดนยิงพิษจากไหนไม่รู้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเออว่ะไหนวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ยนี่โอ้โห แม่งล่วงเลย jump scare จริงด้วยเฮีย โมกระวังโมกระวัง
กำลังกำลังเล็งอยู่
สามสองหนึ่ง เชเน่ เชเน่ต้องโดนกูจิ้มเชเน่เชเน่ โมกตัวนี้แม่งไล่แดกวิว
เฮ้ย ไม่มีสองตัวเลย
ไอ้ไปไกลๆกู ไอเด็กเหี้ย เลือดกูเหลือนิดเดียวเอือด ไอเด็กเหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรกับกู น้องกูก็เหนื่อยโอ้แม่งมาสองตัวเลยโม
<laughs>
ไปเอาไอเบียร์มาช่วยเลย
ไอ้เหี้ยฝั่ง
ห
<laughs>
ฝั่งดูเขาฝั่งดูเขาอะไรกันวะ
นี
เออ
หนีหนี
มี <chuckles> เดสตินีกูวิ่งนิ่งเลย
ไม่ไม่คุยไม่คุยแล้ว
<laughs> ไม่คุย
ไม่คุยไม่คุยกับใครละ
ไม่คุย
แม่งโดนไปสองช็อตคือแบบไม่ไม่อยากอยู่แล้วจะเอาโล่กันไปเพื่ออะไรในเมื่อมันไม่มีประโยชน์ต่อตัวกูเลย
<chuckles>
นั่น
<chuckles>
บอก
อ้าว
ก็บอกแล้วไง
กูล่วงอีกแล้ว
<chuckles>
ก็บอก
โดนลาว่า
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ยเหนื่อยกว่าจะกลับมาถึง โอ้
<chuckles>
ชิบหาย ช่วงนี้แม่งเป็นเป้านิ่งบ่อยใช่ไหม
โลก โลกเขามันมืดมนจังวะ
<chuckles>
แม่ง อะไรก็ไม่รู้
ไม่ ไม่
อืม
ได้เบอร์รี่
เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
<chuckles>
หุย
เด็กใช่
กูกลับบ้านดีกว่า
โธ่คิดว่าจะมีนางพญามดซะอีก
อ้าว
เอ้า
เอาเอาหลุด
เอาเอาเอา
อ้าว
เอาหลุดไปเลย
อ้าว อ้าวหลุดอ้าวหลุดทุกคนหลุดเลย <chuckles> อ้าว
เอาเชี่ย
เอาเกิดอะไรขึ้น
อ้าว what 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 <chuckles>
เอาเกิดอะไรขึ้นมาอีกที
what <chuckles>